สวัสดีค่ะทุกคนตามที่สัญญากันไว้นะคะ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศวันแรกของงาน Maha Songkran World Water Festival ที่ท้องสนามหลวงค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นโซนขายอาหารที่จะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะ อาหารตลอดแนวยาวไปเลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ โกตาบะหมี่ไข่ แล้วก็มีซูชินะคะ ตูนซูชิพรีเมียม ปังฉ่ำขนมปังนะคะ
ปังฉ่ำไหมคะกรอบนอกนุ่มใน
ฟู่แตงโมเป็นแตงโมปั่นค่ะ บะหมี่เป็ด แก้มใสซาลาเปา พรกมลทองม้วน ไมโลรสโรงเรียนนะคะ น้ำส้มคั้นก็มีค่ะ ซุ้มอาหารนี่จุใจมากนะคะ ร้านนี้เป็นหมูย่างเมืองตรังนะคะ น่ากินมาก อันนี้กล่องละเท่าไหร่ล่ะคะ
อันไหนจ๊ะพี่
ในกล่องแบบนี้ค่ะ
100เดียวค่ะ
อันนี้กล่องละ100นะคะ
แมวราคายังไม่ขึ้นกระดาษบะหมี่ข้าวก็100เดียวนะคะ
ค่ะบะหมี่ก็100เดียวค่ะ
ป้ายหนูยังไม่ได้
ค่ะ อันนี้ข้าวก็100ป่ะคะ
100เดียวค่ะ เป็นของแมวไม่มีน้ำมันพืชนะคะของเราใช้เตาถ่านนะคะคุณพี่
คุณแมวมาจากเมืองตรังนะคะ ของแท้ original เลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งาบราวนี่ ขาหมูซัวเถา อันนี้น่ากินนะคะ ลั่นฟ้าข้าวมันไก่คือแบบเป็นร้านเด็ดร้านดังของอร่อยเลยนะคะเนี่ย เมี่ยงคำอมรา ผัดไทยโรงแรมนูโวซิตี้ ข้าวซอย อันนี้เป็น ข้าวไก่เกาหลีนะคะ กุยช่ายปิ่นโต ไอศครีมมหาชัย จิรพันธ์ไก่ย่าง ยำแซ่บปากแดง ของกินเยอะมาก นี่คือตลอดแนวยังเดินไม่ครบเลยนะคะ เดินไปได้เรื่อยๆค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวาก็มี อันนี้เด็กเส้นขายมาม่าทรงเครื่องค่ะ ข้าวยำปักใต้ ผัดไทยมหานคร ไก่ทอดนายทอนนะคะ ข้าวไข่เจียว มาม่าหมูสับนะคะ อาหารง่ายๆแต่อร่อยค่ะ จากร้านซับมิตร แล้วก็เป็นกลุ่มอนุรักษ์ขนมไทยธงชัยกระยาศาสตร์ จากจังหวัดอะไรคะ ประจวบคีรีขันธ์ ขอบคุณมากค่ะ นี่เป็นกาแฟคลองท่อมคอฟฟี่ จังหวัดกระบี่นะคะ ชุดสำเร็จก็มี เสื้อก็มีกางเกงก็มีสวยงามค่ะ มังกี้อาร์ต อันนี้ขายพวงกุญแจ 12 นักษัตรค่ะ วิชุดาดีไซน์นี้เป็นเหมือนผ้าลายอย่าง เป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ แล้วก็มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นกระโปรงกางเกงเสื้อนะคะสำเร็จรูป คือแค่มากินก็คุ้มแล้วนะคะงานนี้ ข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง สวัสดีค่ะ แม่บังออนซีฟู้ด หงกี่เป็ดย่างสูตรฮ่องกงวิดูเป็ดเขาสิ มาแขวนกันแบบนี้เลยนะคะ ดีงามมากเลยอะ สุดๆสวัสดีค่ะอุ๊ยร้านนี้อร่อยมากินบ่อยค่ะเวลาออกร้าน
มาแวะทานลาบเป็ดนะคะ
ค่ะ
เลยค่ะ
เจติ้งซาลาเปาทับหลีอันนี้ก็คลาสสิกนะคะอร่อยเหมือนกัน อันนี้ขายอะไรนะคะ
น้ำตาลออก
น้ำผึ้งมะนาวแก้วละ40 บาทใช่ไหมคะ
ใช้น้ำมะนาวสดแท้นะคะ
ค่ะน่ากินมาก
แล้วก็มีน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวอร่อยค่ะ
ค่ะ30 บาท ขอบคุณมากค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนแม่ลานะคะ ข้าวมันไก่เบตงพันแท้ คือที่นี่มันแบบมีแต่ของกินคือมากินก็คุ้มแล้วจริงๆชิ้นปั้นสดลูกชิ้นหมูทำเองนะคะข้าวแช่แม่เล็กสกิดใจหน้าร้อนนี้ต้องข้าวแช่เลยนะคะ ต้นตำรับเพชรบุรีเลยนะคะข้าวแช่นี้
เพชรบุรีอยู่อำเภอท่ายาง
อันนี้เราเดินวนมาถึงจุดที่เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วนะคะ ผัดไทยรสคอกหมูขนมโป้งเหน่งริมยม20 บาท ร้านปังสุรีอาร์ตโฮมอันนี้ขายเป็นไส้อั่วพริกหนุ่มนะคะ สามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางมีส้มตำด้วยน่ากินมาก พวงเพชรเชียงใหม่อันนี้ขายน้ำพริกหนุ่มค่ะ วิสาหกิจชุมชนน้ำปลาหวานต้นหอมใช้ไล ตาลตะโนดนี่ร้านนี้น่ากินอ่ะคือขนมมันเป็นขนมตาลแล้วก็จับคู่กับน้ำตาลตะโนดน่ากินทั้งคู่เลย หมี่กระโทกป้าเปลื้องส้มตำโคราชนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา หมูสะเต๊ะแม่สาแล้วก็มีจุดจำหน่ายน้ำดื่มตรงนี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดคัดกรอง ขอตัดภาพมาให้ดูฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผมกันนิดนึงนะคะ จะให้ดูว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นน้ำแต่ยังไม่มีอุปกรณ์สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะเขาเริ่มตั้งแผงกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่านะคะใกล้ๆ5 โมงเย็น ฝั่งนี้ก็ร้านค้าแน่นไม่แพ้กันเลยค่ะ ปืนฉีดน้ำซองกันน้ำต่างๆนะคะ บรรยากาศสงกรานต์เริ่มเต็มพื้นที่แล้วค่ะวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะคะ พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับจุดคัดกรองนะคะ นี่เราก็เข้ามาภายในงานแล้วนะคะพอเข้ามาเราก็จะเจอกับ Directory Board เวทีหลักที่เป็น Main Stage วันนี้ แล้วก็มีเวที EDM แล้วก็เวทีวัฒนธรรมค่ะ จุดที่1คือทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะซึ่งจะอยู่ฝั่งศาลฎีกาค่ะ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่มีเวที DJ EDM แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนเล่นน้ำนะคะ มีซุ้มไดร์เป่าผมด้วยตรงนี้ ถ้ามาช่วงค่ำก็จะน่าจะได้อีกบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นโซนเล่นน้ำนะคะ
แอ่งเย็นทั่วล่ามหา และในปีนี้นะคะก็มีความพิเศษตรงที่เราใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมาต่อยอดกิจกรรม พร้อมกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ผ่านรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม สำนักนายกรัฐมนตรี กรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว สำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ หรือแท็กก้า และหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ โซอีบอยโพสต์
ตรงนี้มีกางเกงช้างนะคะ แล้วก็ชุดไทยค่ะ นวดวัดโพธิ์มีส่งน้ำพระนะคะ สวยงามมาก
มาผมว่าทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้กันได้ครับ
เป็นการรวบรวมวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ไม่ยากท่อนฮุกให้นะครับ ทุกคนร้องตามผมมานะครับวันนี้เนี่ย
อันนี้ก็เป็นก่อเจดีย์ทรายนะคะ
วันนี้อยากฟังเสียงทุกคนร้องเพลงนี้ดังๆไปด้วยกันนะครับทุกคนนะช่วยกันนะช่วยกันนะสุดเสียงเลยนะครับทุกคนนะ ฉันไม่เคยจะห่างมันได้เลย
มี feel แบบเก้าอี้ชายหาดตรงนี้ด้วย
ไม่เคยจะ นาน แต่อยู่กับเธอตอนที่เธอคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้ไป สัก ไม่มีคำที่อยากจะฉันฟัง ความสัมพันธ์ เป็นได้แค่เธอให้ฉันแบบ ใกล้ๆเธอ
อ๋อตรงนี้มีบ้านผีสิงด้วยนะคะ ข้างๆบ้านผีสิงก็เป็นจอฉายหนังกลางแปลงนะคะ แล้วก็มีเวทีมวยด้วยนะคะตรงนู้น อันนี้น้ำตาลปั้นใช่ไหมคะ มาทุกวันไหมคะ ทุกวัน ขอบคุณค่ะ อันนี้สำหรับแข่งมวยทะเลนะคะ มีเด็กๆเขาไปเล่นกันแล้วนะคะ และนี่คือบรรยากาศวันแรกของงาน Maha Songkran World Water Festival ที่ท้องสนามหลวงนะคะ สามารถมากันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ